จะกินอันนี้ก่อน โอ้ยหอมจัง
อ่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สำหรับทุกคนนะคะที่สงสัยว่าทำไมเจนถึงมากับแม่นะคะใน staycation ครั้งนี้ เพราะว่าครีมเนี่ยติดโควิดก่อนนะคะ ซึ่งเราไม่ว่ากันไม่เป็นไร คราวนี้เราก็เลยจะมาหากิจกรรมสันทนาการกันนะคะ โดยการเล่นคำต้องเชื่อมนั่นเองนะคะคำต้องเชื่อมก็คือรู้จักคำนามไหม
รู้จัก
คำนามคือคนสัตว์
สิ่งของ
สิ่งของ แต่กติกาของเกมนี้คือว่าห้ามพูดคำซ้ำ
ลองลองนะ
ทดลองดูแม่ยังไม่ค่อยเข้าใจ
ถ้าอย่างนั้นเริ่มเลย เริ่มที่ครีม
เริ่มลพบุรี
ไอ้
ลิง
ศาลพระกาฬ
วัด
challenge ศาลพระกาฬไม่ใช่วัดใช่ไหม
ไม่ใช่วัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวคือจะถ้าบอกว่าลพบุรีก็จะรู้สัก
ไม่เพราะว่าคิมคิดว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน
ก็
แล้ว
ได้ตอบ
ใช่ใช่
แม่คิดว่าศาลพระกาฬกับวัด
ไม่ใช่วัด
เพราะฉะนั้นครีมแพ้
พี
เกมต่อไปเจนกับแม่
เก่งขึ้น
โรงแรม หนึ่ง สอง เธอโรงแรมเธอก็บอกไปดีว่าลูกค้าผู้เช่าผู้นอนเธอพูดไปสิอ่ะหนึ่งสองสาม
ลูกค้า
อ่าโอเค ล็อบบี้
ห้องอาหาร
เชฟ
ผักสด
เครื่องปรุง
เนื้อสดเนื้อสด
แพ้เพราะเธอพูดผักสดแล้วเธอพูดเนื้อสดสดเหมือนกันมันก็ซ้ำกันเธอเข้าใจไหมว่ามันซ้ำกันเพราะฉะนั้นเธอแพ้เธอเข้าใจไหมโอเคไปต่อในเกมที่สอง
ทำ
ไอแม่เลย
ตั้งคำอะไรก็ได้คำนาม
ทีวี
รายการ
พิธีกร
อ่าโฆษณา
นายทุน
หุ้นส่วน
ผู้ชมผู้ชมไอ้ยะ
challenge หุ้นส่วนกับผู้ชมเกี่ยวข้องกันยังไงเราต้องนับคนที่อยู่ข้างหน้าเราเท่านั้น
เอ๊ะ จะไม่เกี่ยวกัน อยู่แม่อยู่ที่ไร
แม่ยึดอันเดิมอยู่แม่ดื้อ
อ่ะเอาใหม่ไปเจนกับครีมเจนนะเครื่องสำอาง
เจน กิม
ลิปสติก
brush on
อายแชโดว์
eyeliner eyeliner ตาย
ไอ
เร็วมากเลยอ่ะอืมคิดนะตบมือให้ยิ้มหน่อยเย้
ชนะ
ไปต่อ
จักรยาน
ล้อ
พวงมาลัย
แต่
แห่หน้า
มันเกี่ยวเหรอมันเกี่ยวเหรอ
ไม่ใช่แต่หน้า
แต่วง
ก็ซ้ำอยู่ดี
ทำแต่ไง
อะไรแล้วอะไรอ่ะเขาพูดว่าแตรแล้วฉันพูดคำว่า
คำว่าแตร แตรวง
เออไอ ไปนอนไป
โควิด
ไอ้ยะ เอ ที เค
เอ้ย
ฟาวิพิราเวีย
อืมฟ้าทลายโจร
เออ วันนี้นะคะก็เป็นวันแรกที่เรามา staycation กันนะคะ โดยที่เรามาแบบงงๆ ปล่อยใจสบายๆ แล้วตกดึกก็คือพาแม่มาดื่มมา drink เล็กน้อย แล้วก็ทำการเล่นกิจกรรมนะคะ สันทนาการ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ต้องพักผ่อนแล้วนะคะ เพราะสติสตังค์เริ่มจะไม่ไหวแล้ว เราเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะจ๊ะ
พรุ่งนี้
บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วหนึ่งสองสาม หันมาทางนี้จ้าเธอกล้องอยู่นี่ ว่าไม่ค่อยดีละบ๊ายบาย เช้าแล้วจ้า เมื่อวานสนุกมากเลยค่ะ กินน้ำเก๊กฮวยแล้วไม่รู้เรื่องอะไรเลย กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวก็กำลังจะแต่งหน้าแล้วก็เช็คเอาท์นะคะ ก็รวมๆถือว่าโอเคแบบไม่ได้ดีมาก แล้วก็แบบไม่ได้แย่อะไรอย่างเงี้ย เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ดีนะคะ เพราะว่ามันก็คือเป็นการทำให้เราแบบได้เดินทาง เพราะว่าจริงๆเจนก็อยู่ที่คอนโดนะคะ ที่ไม่ได้ออกไปไหนเลยอะ่ะ เออ ก็เลยรู้สึกแบบเบื่อๆ การมาครั้งนี้ก็เลยเป็นการปล่อยใจสบายๆ ไม่ได้แบบคอนเทนต์อะไรเยอะแยะมากมาย เพราะว่าเหนื่อยนะคะ <laughs> เดี๋ยวไปแต่งหน้ากันค่ะ นี่นะคะ ชอบอันนี้มากเลยเพราะว่าเป็นโทนเนอร์นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่ามันมีสำลีด้านในด้วยนะคะ สบายๆ เราไม่ต้องพกสองอย่าง ทาลิปมันกันนะคะ อันนี้นะคะเป็นของ Mario ชอบมาก เพราะว่าให้ความชุ่มชื้นได้ดี ไม่เหนียวเกิน บำรุงได้เลิศ ต่อไปเป็นอันนี้นะคะ Drunk Elephant เพิ่มความชุ่มชื้น ทากันแดดกันนะคะ ซุปเปอร์กรู วันนี้จะแต่งหน้าแบบเบาๆ เพราะว่าไม่ได้มีแผนจะไปไหนต่อนะคะ ให้คนที่เจอหน้าเราเขาไม่ตกใจมากก็พอ เมื่อวานไม่ได้แต่งหน้าเลย วันนี้ไม่ทารองพื้นนะคะ แต่ว่าจะทาคอนซีลเลอร์ตัวนี้ จำแซมุน เป็นการแต่งหน้าที่ต้องลุ้นนิดนึง เพราะว่าไฟส้มหนึ่ง ไม่มีกระจกสอง ขอตัวไปแต่งหน้าแบบไวๆนิดนึง เพราะว่าตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่เท่าไหร่ ไปก่อนนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าแต่งแบบเบาๆ เพราะมันเป็นวันพักผ่อนของเรา เราก็จะไม่ต้องอะไรเยอะนะคะ ก็เดี๋ยวจะฉีดน้ำหอม วันนี้ใช้ตัวนี้นะคะ Jo Malone ตัวนี้กลิ่น limited นะคะ ชื่อ Salty Amber เรียบร้อย ไปเช็คเอาท์ก่อนนะได้เวลาเช็คเอาท์แล้วทุกคน